สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ดวงในงวดก่อนผีนามาบอกเพิ่น 6006 พี่น้องเอ้ยนะครับ งวดนี้ก็มาบอกอีกแล้วพี่น้องนะครับ บอกเลขสองคู่นะครับ เป็นเลขเน้นตัวหนึ่ง เลขรองตัวหนึ่งนะครับ ผีนามาบอกเลขสองตัวเป็นตัวใด เฮาลองไปติดตามความฝันของแม่ดวงกันในงวดนี้เลยครับ สวัสดีครับแม่ดวงครับ
ครับ
วันนี้หมอรวยครับแม่ตุ้ยมาสองช่องคือเก่าล่ะ มาติดตามแม่ดวงเนาะ เป็นไงล่ะแม่ อันดอกกระเจียวออกดอกไป
โอ้ย กำลังว่ะ
กำลัง
เมื่อวานนี่เข้าไปได้บักหลาย บ่เบิ่งอีเทียว่ามันฝนบ่ตก คิดว่าแม่นมันสิบ่เป็นดอกดี
เออ
งามงาม เมื่อวานยายมวยมาซื้อไปฝากไปหลานอยู่กรุงเทพฯ
ได้จักมัดแล้วแม่
ได้สามมัด
พันธุ์นี่หวานบ่แม่ พันธุ์หยัง
ดอกกระเจียวหวานโดยตรงเลย
อ๋อ พันธุ์หวานวะ
เออ พันธุ์หวาน
หวานน้ำผึ้งวะ เขาเอิ้นเพชรน้ำผึ้งวะหยัง
จัก แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
เด้ แม่ได้มาแต่ไส
ทางซื้อทางไลน์มาปลูก
โอ้ สมัยก่อนนั่นวะ
เออ
โอ้ย แม่ทันสมัยเนาะ สั่งไลน์เป็น
สั่งไลน์ สั่งไลน์เป็นติ เก่งแท้วะ
แต่ว่าสิข้าวต้มอยู่เด้
มันก็มีทั้งต้มทั้งตัวนะแม่เนาะ
เออ เฮาต้องถือสั่งกล้วย สั่งมะพร้าว สั่งหยังเอามาให้หมด แต่ว่าสั่งอันมุ้งกางตั๊กแตน
มัน
ใครอยู่จำเบอร์รถเขาได้ บ่คันบ่ได้เงินคืนจักบาท
เป็นมุ้งนอนติ
เอามุ้งนอนมาให้สองดาง
เฮ้ย
600 600 กว่า
ให้ระวังนะแม่เนาะ
ขึ้นได้บ่
ระวัง
สั่งออนไลน์
ได้แล้วเนาะ
สั่งของออนไลน์
บ่ได้นำโทรจำเอาแม่
ถ้าอยู่เอามา
ฮู้จักเบอร์รถเขา
แต่เก่าเขาบ่ให้เปิดเบิ่งเด้
เขาไปเปิดเบิ่ง เขาไปแล้วเด้นี่ เขาไปแล้ว เฮานำโทรเจียวเด้นี่ จังได้เงินคืน 600
ครับ
680
ต้องระวังเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ระวัง
สั่งของออนไลน์
บ่เคยพ้อเจ้าตาพ่อ
ครับผม
มันบ่มาหรอก เขาสิว่าจะฟ้าวเปิด เขาสิว่าสิเนาะ
เออ
แม่ดวงโดนๆ จังสิฝันเด้ ให้ฝันมันก็ฝันแม่นเด้ดอกนะครับ บ่ได้มาตามโดนแล้ว
แม่นอยู่
มันอยู่ไกลกันแนวก็เลยบ่ได้ค่อยได้มานะครับ
ว่างหันก็มีอยู่เลขอัน 06 ก็มีอยู่
เด้
เออ แต่ว่าบ่มัก
โอ้
บ่มักว่าเลขที่บ่มีศูนย์บ่มัก
เด้
เออ
ว่าไงฝันอะไร 06 อยู่
เออ มึงบ่มัก
โอ้
บ่มักว่ามันมีศูนย์ที่แล้วมันสิบ่มี เลยบ่มัก
บ่มักมันเลยออก
เลยออก
เลยออก แต่ว่า 88 บ่ได้ ได้แต่อัน 06
อ๋อ ยังถืกอยู่
บ่ถืก บ่ซื้อแหม บ่มักแหม
ว่าไง
เอ้ย
ได้เลขตัวใดแน่วะน้องหัน
แต่ว่าของบ่ซื้อ
งวดมันหันได้ 06
ตัวเดียวเนี่ย เอา
ก็แม่น
แม่
บ่ได้มาทายเสียดาย
ยอด
บ่มัก บ่มักจังหวะ บ่มักเลขศูนย์งวดว่างหัน
ว่าฝันได้ทางบ่ซื้อ
บ่ซื้อ บ่มักไป
บ่มักศูนย์เนาะ
เออ บ่มักงวดว่างหัน บ่มัก แต่ว่างวดนี้
จังซี่ล่ะพี่น้อง
วันนี้มักไปจังหนึ่งอีก
โอ้ นะครับ
ฝันอยู่ แต่ว่ามันก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ฝันต่องวดบ่แม่ เอาลองบอกฟังหน่อยนะ
อ่ะ ฝันต่องวด
ต่องวดได้แต่ฝันว่าได้แม่
ฝันว่าอั่นเขาเรียกมาให้ 18 กับ 15
นั่นเห็นบ่ โอ้ย ลองเบิ่งแม่ เป็นคนหรือเป็นผู้เฒ่า เป็นเด็กน้อยจั่งใดแม่ ลักษณะผู้ใหม่
ผู้ที่แม่เว้าสู่หนูฟังแม่
นะครับ เป็นภูมิเจ้าไฮ่เจ้านาเนาะ
เออ
โอ้ แสดงว่า โอ้ จักแล้วว่าซั่น แสดงว่า 06 มันกับภูมิเดียวกัน โอ้
มันมาภูมิเจ้าที่
งวดมาบอกคักๆ นั่นเนาะ
ครับ
อัน 209 92 แหม 092 แหมงวดเพิ่นบอกคักๆ
ครับผม
นั่นหมดเป็นพันนะ ซื้อคักหลาย
เข้าบ่แม่นบ่น่ะ
บ่เหลือ
บ่เข้าเนาะ แต่งวดว่าหั่นเพิ่นมาให้ 06 บ่
แม่น โอ้ เลยบ่เอาเลยว่า บัดนี้แฮงไกลคักมันว่า เฮาว่า
เออ
เอาหัวมันดอก มันไกลโพด
โอ้ แสดงเพิ่นมา แสดงเพิ่นเริ่มแม่นอีกแล้วเนาะ ภูมิหม่องนี้เนาะ งวดว่า
แม่นแต่เก่าเด้เฒ่าตุ้ย ข่อยถืก 13 งวดเรียงกันกับภูมินาข่อยนี่เด้
ที่
ภูมิเจ้าที่ติ
เออ เจ้าคิดเบิ่งว่าจักสิคักบ่คัก งวดนั้นมาบอก แม่ แม่ เลขสิออกอัน 33 เด้อ ไปซื้อเอา ข่อยก็ไปซื้อแหวนสองวง ซื้อลอตเตอรี่สองใบ ซื้อเงิน 200 งวดนั้น ข่อยซื้อ บัดนี้บอกข่อยแล้ว อีฟ้าสิเอาเลขมาคืน บัดนี้บ่ต้องคืนดอกฟ้า อันลงอัน 20 ให้แม่ซะ มาบอกมื้อเลขออกไหม แม่ แม่ซื้อไป 33 ซื้อแล้ว พอแล้ว ซื้ออัน 02 เด้อพะนะ ซื้อเทิงล่างเทิงบนก็ยังว่าข่อยว่ามันเป็นนำภูมินา
ภูมิ ภูมิ ภูมิ
มันเป็นนำภูมิ
โอ้ ข่อยว่าภูมิ แสดงว่าอีแม่งวดก่อนนั่น ได้เลขภูมินาคือกัน
เออ
ดีอยู่เนี่ยเนาะ
06 60 เนาะ
เออ
งวดนี้เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
แม่ แม่น
บอกตัวใดแม่ 18 15 ได้บ่
เออ 18 กับ 15
โอ้ย เก็บบ่ได้มาเนาะแม่ตุ้ยเฮาเนาะ
แม่นอยู่
คักๆ ดวงเป็นดวงของเอฟซี
โอ้ย อย่าสว่าเด้อแม่เด้อ มันก็เฒ่าแล้วเนาะ
มันบ่มีไผฮู้ดอกแม่ว่าเลขออกตัวใด
จักล่ะ แต่ว่า
เอฟซีบ่ว่า เอฟซีบ่ว่าดอก มัน เฮาเพิ่นบางนำ เพิ่นต้องซื้อ
แม่น
เฮาอยู่ว่าฝันดีปานใดก็ช่าง
แนวทางเนาะ บ่มี
เขาบ่บางนำเขาบ่ซื้อดอก
เออ ได้
ครับ เขาบ่ว่ากันดอก
ได้บ่คือหมู่เลขออกวันหยังหรืองวดนี้
โอ้
ออกวันที่ 16 พฤษภา วันตรงกับวันหยังบ่
จังว่า เป็นวันมัน
เจ้ บ่แม่นวันศุกร์คือเก่าบ่เขาว่า
ไล่เบิ่งมันถืกวันหยัง
จัก แต่ว่าแม่มันมักอัน 18 กับ 15
เออ
เลขมัก
โอ้ 18 15 นะแม่เนาะ เลขเขามาบอกเนาะ
เออ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปนะ
บ่ บ่ทันเห็นอยู่ บ่ทันเข้าไปในบ้านเดียวอยู่
นี่แหละ เฮาบ่ได้เข้า
คันได้เข้าไปพ้อลอตเตอรี่ก็เอาปั๊บเลย
ว่าสิจำไว้นำใดก็ลืมคือเก่าแหม เออ คนลืมไว้
แม่น แม่นลืมคักตัว
ผมบ่แม่นว่าเบิ่งไว้เด้แม่ เบิ่งไว้เด้
จำมันเลย
บ่เป็นคนที่จำหยังแล้วก็ลืมไว้นะ
ลืม
จำว่าเลขสิออกวันใดนะ เคยเบิ่งไว้แล้วนะ
คนเฒ่าก็ยังลืม เห็นบ่
บ่ มันเป็นจังซั่นอีหลี สิลืมตัวมาเลย
อันแมงบักพริกเข้าตาแม่ แสบคัก
โอ้ย นั่นออก
เอาโชว์ตัวเลขไปตัวเฮาโดนหรอ ลืมตัว
เศร้าซะเด้เนาะ
เอาพี่น้อง เรียกว่าวันที่ 16 วันศุกร์คือเก่าเด้อนะครับเบิ่งให้แล้ว เอา งวดก่อนเลขผีนาบอก 6006 ตัวเดียวเด้อนะครับ งวดนี้แม่มาบอกอีกแล้วนะครับ เป็น 18 กับ 15 เด้อนะครับ สำหรับแม่ดวงในงวดนี้
15 ตัวรองดอกเน้น
ตัวรอง
18
โอ้ เน้น 18 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ก็ลองเบิ่ง
11 เท่ากับกลับไปแล้วเนาะ
ผู้ใดมักนำแม่ดวงก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ งวดก่อนผีนามาบอก 60 บ่มัก <laughs> บ่มัก 0 บ่ซื้อติดไว้ซ้ำติแม่
บ่ บ่มักแม่
นี่ล่ะ เขาว่าบ่มักเฮ็ดได้ก็บ่ซื้อ
เออ นะครับ แม่น
คือกันกับพี่น้องเอฟซีล่ะ เฮาเว้าปานใดเขาบ่มักเขาเจ้าก็บ่ซื้อนำดอกนะครับ ผู้ใดมักต้องซื้อเนาะนะครับ สำหรับในทางแม่ดวงในงวดนี้เด้อนะครับ 18 กับ 15 ตัวเน้นคือ 18 เด้อนะครับ เลขพี่ใหญ่ผีนาเพิ่น
81 กลับแน่ มันก็บ่มีหักเนาะ
แม่นนะครับ จะบอกว่า โอ้ย ซื้อเลขออก 81 บ่ถืกดอก แม่ดวงบอกบ่ถืก แม่ดวงบอก 18 บ่แม่นเด้ ซื้อเลขบ่กลับ มันก็ซอยไปเนาะ
แม่น
ให้เขียนหลายก็จะว่าเขียนหลายโพดนะแม่ตุ้ย
เออ
ค่ะ ซื้อเลขมันต้องกลับอะเนาะ มันจังบ่พลาด
คืองวดอัน 62 แหม
ครับผม
งวด 62 อัน
เพิ่นมา
แม่ก็เว้าว่าอัน พ่อกับแม่ วันตายพ่อกับแม่มันสิฮอดเดือนแล้ว เดี๋ยวบุญข้าวสากเนาะ ก็แม่ก็มัก มักแม่ซื้อไว้ ตั้งว่าโดนซื้อไว้ บัดมื้อเลขออกพ่อใหญ่มาฝัน ยาย ยาย ผู้ใดมาบอกเลขว่าหั่น เอาบอกจังไดวางใดพ่อใหญ่ 37 ตัวเดียว แม่ไปซื้อแต่ 37 ตัวเดียว
ออก 73 ติ
ฮะ
ออกตัวใดบ่
ออก 37 น่ะ
เอาคือ
เลขล่าง
คือบ่ได้กลับ
ป๊าด มาแน่นอนแต่บ่ซื้อบ่กลับ บ่ได้กลับ มาทางถืก
<laughs>
เดี๋ยวบ่ครับ ตับแตกเนาะ
ผู้มาบอกก็มาบอกอัน
มาบอกตรง
ตี 4 แม่ เฒ่าตุ้ยใกล้ตี 5 แล้ว
ใกล้แจ้งนะ
ยาย ยายพะนะ ผู้ใดมาบอกเลขหั่น ก็จักแล้วพ่อใหญ่แม่นไผล่ะ นั่นแม่ฮ้องเงินแม่ผู้ชายแม่ว่า 37 37 อยู่นั่นแม่ มันเป็นน้ำภูมิเฮาคือเก่าเนาะ
ครับ
แต่พ่อใหญ่เมาแล้วบอกถืกสุงวดก็เป็นน้ำภูมิหน้าหมู่แม่เด้ เออ
โอ้
พ่อใหญ่เมาแล้วบอกก็ถืกดีอยู่เด้
เออ
โอ้ ถืกดี แม่คิดว่าน้ำภูมิน่านวะ
แม่น ภูมิหม่องหมู่แม่นี่มันดี มันคูณ มันค้ำ มันคูณ
ครับผม
คิดเบิ่งว่ามาบอกเลขแม่นั่น ห่าลางมื้อเฒ่าตุ้ยเขาเลขสิออกจั่งซี้ มาตั้งอันเตา จักว่าเฮ็ดอีหยังนะ เต็มอยู่ คนมาซอย คนมาซอยงาน
โอ้ เป็นงาน
เออ งวดสุดท้ายถืก 880 เงินซื้อไหม เป็นไง
เงินซื้อ 800
เออ 880 เงิน
มันได้หลายปานหยัง
ได้หลายคักแล้วเนาะ จนพ่อใหญ่ว่า ป๊าด มาจังใดไว้แต่แบ่งค์พันเนาะ เอาไปไหว้นะยาย พ่อใหญ่ว่า ที่ว่าได้เอาไปไหว้เพิ่นนะ เงินมันมาหลายคักหลาย
ป๊าด 800 เงินเนาะ
เออ จะถืกลงอวนกะ ถืกลงอวน 500 เงินซื้อมา
แสดงว่าแม่นมาโดดแล้วตัวเนาะ ถืกคัก
เอาอยู่ลงอวนจนว่า อันคนก็ว่าเนาะ ว่าไปถามกำนันเจียน คนว่าเจ้ามือ จักสิแม่นบ่แม่น เจ้าระวังดีเด้อ กำนันเทียนว่า โอ้ย แกบ่ค่อยอยู่บ้าน แกเฮ็ดงานอยู่โรงอวน บางมื้อแกก็มา บางมื้อก็บ่มา ลาวก็คิดย้านนำนะ มันถืกคักหลาย
ถืกหลายเนี่ย โอ้ย มันเป็นแมว บ่ถืกหลักแสน 3 แสน มันมีอะไรดอก หลักหมื่นจะอยู่ไม่แสนดอกซ้ำนี่
ผู้อื่นในโรงอวนถามแม่ถืกนำแม่มึง
เขาถืกว่าไง ซุมื้อสำนักดังๆ หลายแท้ แม่น้ำสี่ น้ำห้า น้ำหก อาจารย์ไขควง อาจารย์นั้นก็คือบ่อึด
แม่น้ำหนึ่งจะ
เออ
ดัง
แม่น้ำหนึ่ง
เขาบ่เฮ็ดเป็นหยังดอกเว้ย
เทียว่าแม่น้ำหนึ่งเดียว
จักเพิ่นละ เฮาก็บ่ได้ติดตามเนาะ
บ่ได้ติดตาม
บ่ได้ติดตามคือกัน เบิ่งอันที่เบิ่งคลิปนี่ เบิ่งว่ามันมีเลขเจ้าของบ่เท่านั้นเด้
เด้ น้ำมักน้ำหนักเนาะ
เออ บ่มักบ่ซื้อห้วย มันไปเบิ่งไปทางใดก็ซ่างก็บ่ซื้อ เพราะหยัง เพราะว่าบ่มัก
เฮาบ่มักเฮาก็บ่
เออ
บ่ซื้อ
บ่มักบ่ซื้อ
คำว่าบ่มักคือบ่ซื้อเนาะ ผู้ใดก็
เห็นบ่ค่ะ ได้คักๆ ก็บ่ซื้อ
06 คักก็ยังบ่ซื้ออยู่
บ่ซื้อ บ่มัก บ่มักมีศูนย์
บ่มักมีศูนย์เลย
เออ มันบ่ออกดอกศูนย์นั่น เออ งวดนี้ มันสิมาออกศูนย์จังได มันออกศูนย์ที่ปานนี้ซั่นเด้
เออ
แนวบ่มักเนาะ
ครับผม
บ่มักกับสิ้นบ่มีนั่นล่ะไปเนาะ
อันเดียวกัน
เออ คันสิ้นมีบ่มักปานใดก็ซื้อ เห็นบ่ แม่น เลขเจ้าของฝันได้ ธรรมดาสิซื้อคักวันเท่านี้ ครับ บ่ซื้อแหม
เอานะครับ แม่ดวงก็เป็นคนฝันแม่นเด้อนะครับ เคยถือลูกวันก็เป็น 10 งวด ถือภูมิเจ้านาก็เป็น 10 งวดนะครับ โดนๆ มันตั้งจะฝัน วันนี้ฝันแล้วว่าภูมิเจ้าที่มาให้เลขสองคู่นะครับ 18 กับ 15 เด้อนะครับ
เออ เน้น ก็ลอง 18 15 นี่ลองดอก
เออ เน้น 18 เด้อนะครับ ลองเบิ่งเด้อนะครับ แต่ว่า วันนี้
กลับแน่ล่ะเนาะมันบ่มีหัก
เลขกลับ
มันบ่หลายตัว เป็นตากลับอยู่
เลขบ่หลายตัวนะครับ น่าซื้ออยู่
เออ
ขอบคุณแม่ดวงหลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางดี
เพิ่นถืกนำแน่จักเทื่อแน่เถาะ
ให้พี่น้องเอฟซีมันถืกนำจักเทื่อแน่ว่าถืกนำว่าคัก
เออ
ให้แม่เรามีเงินใส่เด้อนะครับ ผมเลยว่าเป็นสะพานบุญให้นะ
จะเป็นคือยายดวง
เออ แม่ดวง
บ่มักก็บ่ซื้อเด้
แม่ดวงนั่นเป็นเอื้อยของพ่อเมาเนาะนะครับ เพิ่นก็ดูแลพ่อเมานะครับ รายจ่ายก็หลายอยู่ รายใช้ก็หลายอยู่นะครับ ก็พี่น้องโชคหมานก็อย่าลืมแม่ดวงเด้อนะครับ เป็นคนฝันแม่น ภูมิผีนี่แม่นแม่นนะครับ เป็นภูมิผีนานะครับ งวดก่อนก็ 60 นะครับ เมียก็บ่มักก็เลยบ่ได้ งวดนี้ก็ได้มาแล้วพี่น้องว่า 18 นะครับ ตัวเน้น ตัวรอง 15 ให้โชคให้หมานนำแม่ดวงในงวดนี้เด้อเนาะ แม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
ขอบคุณแม่ดวงหลายๆ เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
ครับ